สหพันธ์กาแล็กซี่และข้อเท็จจริงเล็กน้อย เรียนท่านทั้งหลาย หากคุณกำลังอ่านบทความนี้ แสดงว่าคุณได้รับเลือกให้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสหพันธ์กาแล็กติก ฉันมาที่นี่เพื่อมาช่วยเหลือและเป็นภารกิจของฉันที่จะแจ้งให้คุณทราบว่าสหพันธ์กาแล็กติกคืออะไร ใครอยู่ที่นั่น และข้อเท็จจริงอื่นๆ สหพันธ์กาแล็กติกคืออะไร สหพันธ์กาแล็กติกแห่งดาวเคราะห์อิสระ เป็นสหภาพของดาวเคราะห์ก่อตั้งขึ้นในยุคที่เผ่าพันธุ์ลึกลับของมนุษย์ต่างดาวที่รู้จักกันในชื่อผู้ควบคุมเกือบจะประสบความสำเร็จในการยึดครองโลก พวกเขาคงจะทำสำเร็จเช่นกัน ถ้าไม่ใช่เพราะสหพันธ์กาแล็กติกแห่งดาวเคราะห์อิสระ สำนักงานใหญ่ของสหพันธ์กาแล็กติกแห่งดาวเคราะห์อิสระตั้งอยู่บนทางช้างเผือก มีสามแผนกที่แตกต่างกัน ซึ่งครอบคลุมทุกแง่มุมของการสำรวจอวกาศ การป้องกันวิทยาศาสตร์และการสำรวจ และการเมืองในอวกาศ สหพันธ์กาแล็กติกคือกลุ่มอารยธรรมที่ก้าวหน้าที่สุดจากทั่วทั้งกาแล็กซี่ ซึ่งมารวมตัวกันเพื่อช่วยเราในกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ รวมถึงตัวแทนจากกลุ่มดาวลูกไก่ ดาวซิริอูส อาร์คทูรัส แอนโดรเมดา และดาวเคราะห์อื่นๆ อีกหลายร้อยดวง กล่าวกันว่าตัวแทนทั้งหมดเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่รู้แจ้ง ซึ่งมีวิวัฒนาการเกินความต้องการร่างกาย พวกเขาสื่อสารทางกระแสจิต และสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงที่ช่วยให้พวกเขาเดินทางข้ามจักรวาลด้วยความเร็วที่เร็วกว่าความเร็วแสง สหพันธ์ได้ช่วยเหลือโลกมาหลายล้านปี และยังมีหน้าที่ในการยับยั้งกองกำลังนอกโลกที่เป็นลบ ซึ่งอาจเป็นทาสหรือเป็นอันตรายต่อโลกของเรา พวกเขาเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่มีสาขาและมีแผนกต่างๆมากมาย เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในภารกิจของพวกเขา เป้าหมายหลักของพวกเขาคือการรวมชุมชนกาแล็กซี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และคอยช่วยเหลือในความก้าวหน้าของทุกสายพันธุ์และอารยธรรมทั่วทั้งกาแล็กซี่นี้ พวกเขาตั้งใจที่จะทำเช่นนี้ โดยนำเสนอภูมิปัญญา ประสบการณ์ และเทคโนโลยีให้กับทุกคนที่พร้อมสำหรับมัน สหพันธ์กาแล็กติกส่วนใหญ่ประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตขั้นสูงที่มีวิวัฒนาการเกินความหนาแน่นมิติที่สาม หลายคนเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความหนาแน่นมิติที่ห้า ซึ่งหมายความว่าพวกเขาได้ตระหนักถึงตัวตนที่สูงขึ้นและได้บรรลุถึงความเป็นเอกภาพภายในตัวเองในระดับหนึ่งแล้ว พวกเขายังสามารถเดินทางผ่านอวกาศโดยใช้ความคิดของพวกเขา สหพันธ์กาแล็กติกทำหน้าที่และปกป้องกาแล็กซี่จากผู้ที่พยายามทำอันตรายนับตั้งแต่ก่อตั้งขึ้นเมื่อหลายล้านปีก่อน สหพันธ์กาแล็กติก จี เอฟ ได้ทำสงครามกับกลุ่มที่รู้จักกันในชื่อ แรปทิเลียน สหพันธ์กาแล็กติกหรือ จี เอฟ ได้ทำได้จัดการเพื่อป้องกันไม่ให้พวกแรปทิเลียนอยู่ในอวกาศและป้องกันไม่ให้พวกมันเข้ายึดครองกาแล็กซี่ทางช้างเผือก นอกจากสัตว์เลื้อยคลานแล้ว สหพันธ์กาแล็กติกทำงานร่วมกับกลุ่มอื่นๆ เช่นกระบวนการต่อต้านเพื่อต่อสู้กับเผ่าพันธุ์ต่างดาวด้านลบอื่นๆ เช่นดาโคเนียน โอไรออน จักรวรรดิซีต้า เลติคูรัน และอื่นๆ พวกเขาทำงานร่วมกันเพื่อกำจัดความมืดทั้งหมดในกาแล็กซี่ของเรา สหพันธ์กาแล็กติกหรือ จี เอฟ ยังเฝ้าดูดาวเคราะห์โลกและช่วยให้แน่ใจว่ามนุษยชาติจะปลอดภัยจากเหตุการณ์นอกโลกหรือกาแล็กซี่ที่อาจทำอันตรายได้ พวกเขายังทำงานร่วมกับมนุษย์ที่ตื่นตัวและตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวพวกเขา เพื่อที่พวกเขาจะได้ช่วยกันเผยแพร่สันติภาพ ความรู้ และความเข้าใจไปทั่วโลก นอกเหนือจากการปรากฏตัวบนโลกแล้ว สหพันธ์กาแล็กติกยังเป็นที่รู้จักกันว่ารุกรานดาวเคราะห์ดวงอื่น เช่นดาวเคราะห์ซีบ้า พวกเขายังได้สร้างสถานีอวกาศ เช่น กาแล็กซี่สถานีอวกาศ เรียกอีกอย่างว่าสถานีอวกาศมาริโอ และสถานีอวกาศดาวเคราะห์ซีบ้า พวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้มนุษย์จำได้ว่าพวกเขาเป็นใครได้อย่างแท้จริง และเพื่อเตรียมพวกเขาให้พร้อมสำหรับบทบาทในอนาคต ในฐานะสมาชิกของชุมชนกาแล็กซี่ สหพันธ์กาแล็กติก หรือ จี เอฟ ยินดีที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้แน่ใจว่ามนุษยชาติจะประสบความสำเร็จ เพราะพวกเขารู้ว่าการตื่นขึ้นในจุดวิกฤตนี้ในประวัติศาสตร์ของเรามีความสำคัญเพียงใด พวกเขาเข้าใจด้วยว่ากระบวนการนี้อาจจะทำให้เราสับสนและยากในบางครั้ง ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการให้เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่ตามลำพังในรูปแบบ รูปร่าง หรือรูปแบบใดๆ เรามีเพื่อนมากมาย ทั่วทั้งกาแล็กซี่ที่ต้องการเพียงให้เราได้รับความช่วยเหลือทั้งหมดที่จำเป็นเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ มนุษยชาติจะเข้าร่วมสหพันธ์กาแล็กซี่ในไม่ช้า เมื่อเราพัฒนาเกินจิตสำนึกมิติที่สามและรับรู้ทางจิตวิญญาณมากพอที่จะติดต่อกับพวกเขาได้โดยตรง เหตุผลที่หลายคนยังไม่รู้เกี่ยวกับสมาพันธ์กาแล็กติก แม้ว่าพวกเขาจะช่วยเหลือเรามาหลายล้านปีแล้ว ก็คือพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายให้แทรกแซงเจตจำนงเสรีของเรา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถติดต่อกับเราได้โดยตรง เพื่อช่วยให้เราพัฒนาเร็วขึ้นไป เพราะนั่นเป็นการละเมิดสิทธิ์ของเราที่จะเลือกสิ่งที่เราต้องการที่จะทำบนโลกใบนี้ สหพันธ์กาแล็กติกประกอบด้วยระบบดาวฤกษ์และดาวเคราะห์หลายล้านดวง ระบบดาว ดาวเคราะห์ และอารยธรรมภายในสหพันธ์กาแล็กติก ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา จักรวาลทั้งหมดเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต สหพันธ์กาแล็กติกกำลังรอให้อารยธรรมของโลกก้าวกระโดดอย่างมีสติ ก่อนที่พวกเขาจะแนะนำตัวเองอย่างเปิดเผย เหตุผลที่พวกเขารอคอยก็เพราะกฎสากลที่ระบุว่าอารยธรรมทั้งหมดต้องมีจิตสำนึกทางจิตวิญญาณถึงระดับหนึ่งก่อน จึงจะสามารถโต้ตอบกับอารยธรรมอื่นในจักรวาลได้ จิตสำนึกระดับนี้เรียกว่ามวลวิกฤต ยิ่งมีคนบนโลกที่เพิ่มการสั่นสะเทือนและเพิ่มจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ โลกก็จะเข้าถึงมวลวิกฤตได้เร็วยิ่งขึ้น เมื่อโลกมาถึงมวลวิกฤต การติดต่อครั้งแรกระหว่างโลกกับสหพันธ์กาแล็กติกก็จะเกิดขึ้น การติดต่อครั้งแรกนี้จะเกิดขึ้นในหลายสถานที่ทั่วโลกพร้อมๆกัน เมื่อมีการติดต่อครั้งแรก เผ่าพันธุ์มนุษย์จะมีสมา เผ่าพันธุ์มนุษย์จะมีกาแล็กซี่ทั้งหมดให้สำรวจ และในที่สุดก็สามารถแผ่ขยายออกไปทั่วทั้งจักรวาลได้ โลกทั้งใบจะไม่เปิดเผยรายละเอียด แต่สหภาพของโลกทั้งหมดจะเริ่มทำงานร่วมกับโลก ทำความสะอาดชั้นบรรยากาศและน้ำ ทำให้ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นพื้นที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมสำหรับทุกคน นี่คือสิ่งที่เราเป็นและเราไม่สามารถซ่อนเร้นได้อีกต่อไป เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ โอโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก